ความสำเร็จของคุณจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรคะความสำเร็จ ของคุณจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะ เราต้องมาถามความสำเร็จให้คุณกันบ้าง เราจะไม่ธรรมดา เรามาดูกันนะคะ ความสำเร็จของคุณจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ชาว แรนดอมเราไม่ทำเป็นหลายใบนะ เราถามเอาเลย ถามพี่ไพ่นะคะ ขอให้พี่ไพ่ตอบ ความสำเร็จของคุณจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรต่อจากนี้ไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราคือผู้กำหนดผู้ลิขิตนะว่าคุณจะคิดจะเป็นใคร แต่ชะตาฟ้าลิขิตจะเข้าข้างคุณหรือไม่ก็เป็นแต่ บุญทำกรรมแต่งการกระทำตั้งภพนู้นแต่จนถึงภพนี้ก็เป็นไปได้หมดนะคะThe High Priestess ว้าว The Hierophant ไม่อยากจะบอกว่าไพ่ใหญ่หมดเลย Hierophant High Priestess ไพ่นักบวชหญิงนักบวชชาย The Hermit ก็เป็นไพ่นักบวชนะ ชะตาฟ้าลิขิตของคุณจะเป็นอย่างไรคะต่อจากนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้น กับคุณ King of Wands สองเหรียญ สามดาบ คุณรู้นะ คุณจะรู้ด้วยได้ด้วยปัญญา คุณจะภายในนะ คุณจะมีครู คุณเป็นผู้รู้ผู้ตื่นนะ คุณจะเป็น คนมี sixth sense นะ คุณอาจจะเป็นหมอดู เป็นผู้นำทางโหราศาสตร์ ผู้นำทางจิตวิญญาณ ก็เป็นไปได้หมดนะ พลังของคุณจะ เกิดมาตัวตนคุณมาเพื่อเป็นสิ่งที่มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงผู้คน ให้พ้นจากความทุกข์ความยากโดยแท้ทรูนะ คุณจะใช้ปัญญาของคุณนำทางผู้คน คุณจะนำทางตัวคุณเอง คุณนำทางผู้คนได้ คุณเกิดมาเพื่อเป็นครู คุณเกิดมาเพื่อเป็นครูรู้ให้ผู้คนได้รู้ได้ตื่นได้เห็นความทุกข์ความยาก ให้ปรับนะ คนเราต้องปรับพลังงานนะ ไม่มีใครจะต้องอยู่กับความทุกข์ความยากตลอดไป ความเจ็บปวดเสียใจ ก็เป็นแค่สิ่งหนึ่งที่มาฝึกพวกเรานะให้ผ่านได้ทุกด่านให้ผู้คนได้เข้มแข็งตัวคุณก็แข็งเช่นกัน การฝึกนะ การเจอ ทุกเหตุการณ์ การผิดหวังสมไม่ได้อย่างใจ การถูกทำร้ายทั้งกายทั้งใจ การคิดพูดกระทำ ถ้าเราเก็บมาใส่ใจก็เจ็บ เจ็บไปอยู่นั่นแล้ว ถ้าเราวางได้เมื่อไหร่ ใจคุณก็จะเบาสบายนี่คุณเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนี้ สิ่งที่เกิดขึ้น เพราะคุณเกิดมาเพื่อเป็นครูของผู้คน คุณเกิดมาเพื่อเป็นแสงสว่าง คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำทางนั่นเองนะคะ คุณเกิดมาเพื่อ ปรับผู้คนพลังลบบนโลกใบนี้ พลังแห่งการ ไม่สมหวัง พลังงานการยึดติด พลังงานความทุกข์นะ ทุกข์เท่านั้นแหละที่ ผู้คนเป็นกันเยอะ สุขลืมมองว่าสุขอยู่ เล็กๆ สุขน้อยๆอยู่รอบตัวนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ